ก็แบ่งกลุ่มนะครับรูบินคาซานจากรัสเซีย ชนะแชมร็อกโรเวอร์ไอร์แลนด์ สี่หนึ่ง ครับ สเปอร์แพ้ให้กับ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้า หนึ่งประตูต่อสอง
ครับ พี เอ โอ เค นี่มี สิบเอ็ด คะแนนนะครับโรบินคาซานมี สิบ คะแนน สเปอร์อยู่อันดับ สาม มี เจ็ด คะแนนครับ แล้วก็เชมร็อกไม่มีคะแนน
นะครับไปที่กลุ่ม B ครับสตองดาลีแอชชนะฮันโนเวอร์ สองศูนย์ วอสคลาโพตาวาเสมอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกน หนึ่งหนึ่ง ครับ
ครับจากฝูงกลุ่มนี้เป็นสตองดาลีแอชมี สิบเอ็ด คะแนนนะครับ ตามด้วยฮันโนเวอร์มี แปด คะแนน
ไปกันที่กลุ่ม C ครับ ราปิดบูคาเรสต์แพ้ฮาโปเอลเทลอาวิฟ หนึ่งสาม ลีเกียวอร์ซอแพ้ พี เอส วี ไอโฮเฟน ศูนย์ประตูต่อสาม
พี เอส วี มี สิบสาม คะแนนเป็นจ่าฝูงนะครับ ตามด้วยวาริสลาวาครับมี เก้า คะแนน
กลุ่ม G ครับ มาโมเสมอกับเอซัดอาร์กมาแล้วก็เมตาลิสคาคิฟชนะออสเตรียเวียนนา สี่ประตูต่อหนึ่ง
ครับเบตาลิสมีเพิ่มเป็น สิบสาม คะแนนนะครับ ตามด้วยอักมาอันดับ สอง มี เจ็ด คะแนนครับ
กลุ่ม H ครับ มาริบอร์แพ้ให้กับคลับบรูซของเบลเยียม สามประตูต่อสี่ สปอร์ติ้งบราก้าชนะเบอร์มิงแฮม หนึ่งศูนย์ ครับ
ครับคลับบรูซกับบราก้ามี สิบ คะแนนเท่ากันนะครับ ส่วนเบอร์มิงแฮมอยู่อันดับ สาม มีอยู่ เจ็ด คะแนน
แรนเสมอกับอูดิเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ ครับ กลาสโกเซลติกแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
แอตเลติโกมาดริดมี สิบ คะแนนนะครับ เป็นจ่าฝูงในกลุ่มนี้ แล้วก็อูดิเนเซ่อยู่อันดับ สอง มี แปด คะแนนครับ ไปดูฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอเมริกาใต้โคปาซูดาอเมริกาน่านะครับ เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง เบเลสซาฟิลจากอาร์เจนตินาในชุดขาวครับ รับการมาเยือนของ แอล ดี ยู กิโตจากเอกวาดอร์ เกมแรกนี่ แอล ดี ยู กิโตชนะในบ้านไปก่อน สองต่อศูนย์ เริ่มเกมเบเลสซาฟิลนี่เปิดเกมบุกหนักนะครับ แต่ว่าอเล็กซานเดอร์โดมิงเกสผู้รักษาประตูของทีมเยือนนี่ก็ป้องกันเป็นซุปเปอร์แมนเลย เหมือนรับได้หมดนะครับ ครึ่งแรกเสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ ครึ่งหลังเล่นไป สี่ นาทีครับ เออร์นานบากอส ก็ยิงประตูชัยให้ แอล ดี ยู กิโตเฉือนชนะไป หนึ่งต่อศูนย์ รวม สอง นัด กิโตชนะไป สามต่อศูนย์ นะครับ ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปรอพบทีมชนะระหว่างยูนิเวอร์ซิดัดเดชิลีกับวาสโกเดกามาครับ
มากันที่เรื่องของความคลายเครียดนะครับอย่างที่บอกไปครับทางด้านสมาคมฟุตบอลอาชีพอังกฤษนะครับก็มีการทำหนังสือการ์ตูนแจกนะครับทาง
ครับ
พี เอฟ เอ เนี่ยทำออกมานะครับหนังสือการ์ตูนเล่มนี้เนี่ยความยาวทั้งหมด สามสิบหก หน้านะครับแจกให้กับสมาชิก สี่พัน กว่าคนครับเป็นคู่มือฮะที่ไว้ลดความกังวลครับลดความเครียดทางด้านจิตใจหลังจากการเสียชีวิตอย่างน่าสะเทือนใจนะครับด้วยการผูกคอตายในบ้านพักของแกรี่สปีดอดีตผู้จัดการทีมชาติเวลส์นะครับโดยเนื้อหาหนังสือเนี่ยก็ประกอบไปด้วยการศึกษานะครับกรณีศึกษาเลยของนักฟุตบอลหลายรายครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอนดี้โคล นิวเลนนอน สแตนคอลิมอร์ พอลแกสคอยนะฮะนี่ยังไม่นับถึงที่ยังไม่ได้ลงในเล่มนี้อย่าง
ครับ
ไรอันกิกส์
จอห์นเทอร์รี่
โอ้ยนะฮะ
พวกนี้ก็เครียดเหมือนกันนะ
โอเคมากนะครับนอกจากนี้ครับ
ครับ
พี เอฟ เอ ก็ยังเปิดบริการนะครับเป็นฮอตไลน์สายด่วนให้พูดคุยนะครับสำหรับนักเตะที่มีปัญหาทางด้านจิตใจด้วยเครียดก็โทรมาหาเลย
เครียดโทรเลยเลยนะ
นะครับ นะฮะอืม
นะครับปรึกษาได้
เพื่อนกันอะไรนั่นนะอืม
ครับส่วนนี่หลิวเซียงนะครับ นักวิ่งข้ามรั้ว หนึ่งร้อยสิบ เมตร ชาวจีนนะครับที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของจีนเลยเป็นเหรียญทองโอลิมปิกที่เอเธนมาแล้วนะครับก็ได้ไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่แคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกาซ้อมมาประมาณสามสัปดาห์แล้วทางหลิวเซียงหลิวเซียงเองก็บอกนะครับว่าได้ประโยชน์มากในการมาเตรียมพร้อมที่นี่นะครับแล้วก็มั่นใจว่าในโอลิมปิก สองพันสิบสอง ที่กรุงลอนดอนจะเริ่มในปีหน้าเขามีลุ้นเหรียญทองแน่นอนนะครับตอนนี้ทางหลิวเซียงเองมีอาการบาดเจ็บเท้าแล้วก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตอนเอเชียนเกมที่กวางโจวเนี่ยหลิวเซียงเนี่ย วิ่งดีมาก
นะครับ
นะครับแล้วก็วิ่งระยะสั้นๆนะครับหนึ่งร้อยสิบเมตรข้ามรั้วแต่ว่าแฟนกีฬาของจีนที่มาชมกันเต็มสนามเลย
อืม นะครับ เอาไปกันที่งานนี้นะฮะต้องบอกว่าโคลินมอนโกเมอรี่ครับโปรกอล์ฟมือหนึ่งของยุโรปเนี่ยเขาไปที่อัฟกานิสถานไปเยี่ยมทหารที่นั่นนะครับแล้วก็ไปสอนเทคนิคการตีกอล์ฟ
ครับ อ๋อ
นะครับ
ครับ
ก็กัปตันทีมไรเดอร์คัพชุดแชมป์ปี สองพันสิบ นะฮะก็ไปเยือนกองทัพอังกฤษนะครับที่ประจำอยู่ที่ประเทศอัฟกานิสถานในทวีปเอเชียโดยโปรมือหนึ่งยูโรเปียนทัวร์แปดสมัยนะครับก็นำอุปกรณ์กอล์ฟเนี่ยไปให้ด้วยพร้อมกับสอนทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นการชิปการทีออฟรวมไปถึงเทคนิคใหม่ๆด้วยนะฮะ
ครับ ครับส่วนคนนี้เซบาสเตียนเวทเชลนะครับแชมป์โลกฟอร์มูล่าวันสองปีซ้อนนี่ก็เดินทางไปที่โรงงานผลิตเครื่องยนต์ของเรโนในฝรั่งเศสนะครับไปก็ก็ก็ไปขอบคุณว่าโอ้โหทำรถผมเนี่ยเครื่องแรงเหลือเกินแล้วก็บอกด้วยเป้าหมายปีหน้าต้องเป็นแชมป์สามสมัยติดต่อกันให้ได้ครับ
นะครับ นะครับก็อายุ ยี่สิบสี่ นะเส้นทางอีกยาวไกลนะครับสำหรับเวทเทลนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นึงครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกีฬากันต่อครับ
ครับ
สนับสนุนโดย เอ เจ แอล ซี ดี ที วี ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
All New Isuzu D-Max เทคโนโลยีอากาศพลศาสตร์ดุจรถไฟหัวกระสุนผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะดุจอากาศยาน Isuzu Insight All New Isuzu D-Max ปิกอัพรุ่นใหม่หมดสำหรับคนทั้งโลก
ราดำ ราดำ เจอราดำไหมพ่อ
หืม หาไม่เจอหรอกครับ เพราะเราทดสอบแล้วว่ายาเวเบอร์คัลเลอร์พาวเวอร์ตราตุ๊กแกเท่านั้นที่สามารถสร้างรัศมี Clear Zone เพื่อป้องกันคราบราดำได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง
เจาะจงเวเบอร์ตราตุ๊กแก
คณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทย ร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลออนไลน์ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทางเว็บไซต์ คิง แปดสิบสี่ ดอท ที เอช หรือทางเว็บไซต์ในหลวง แปดสิบสี่ ดอท ไทย ตลอดเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
กลับมาติดตามกีฬาในบ้านเรานะครับสำหรับเทนนิส พี ที ที Master ครับวันนี้จะมีคู่ชิงชนะเลิศทั้งชายเดี่ยวและก็หญิงเดี่ยวครับ เมื่อวานนี้ในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับแข่งกันที่สโมสรสปอร์ตแอนด์สปามีนบุรีครับรอบรองชนะเลิศกชมนกงเกิดนะครับอยู่ในชุดดำสวยมากคนนี้แนะนำเลยนะครับใครไปชมเนี่ยประมาณหน้าตาออกทางแอนนาอีวานโนวิช
นะฮะ ในชุดดำแน่นอน อือหือ
พบกับอาชิรยาศรีพรหมนะครับก็ปรากฏว่าน้องกชมนเนี่ยเอาชนะไปสองต่อหนึ่งเซตนะครับเข้ารอบชิงชนะเลิศจะพบกับธนพรทองสิงห์จะแข่งในวันนี้เวลา เก้านาฬิกาเดี๋ยวอ่านเสร็จแล้วผมไปเลย
โอ้มีหน้าละคุณท็อปไปทุกวันเลยนะข่าวนี้นะนะฮะอ้าวไปที่เทนนิสอาชีพหญิงเนี่ยฮะดูไบชาเลนเจอร์ที่ดูไบ
นะครับไปดูน้องกชมน นะครับ
ยู เอ อี ครับหญิงเดี่ยวรอบสองแทมรินธนสุการนะครับไปแพ้ซะแล้วให้กับซิโมนาฮาเลปจากโรมาเนียสองเซตรวดเลยแพ้ไปสี่ต่อหกและสามต่อหกส่วนอีกหนึ่งสาวไทยนะครับที่เรียกว่ายังชนะอยู่นพวรรณเลิศชีวการนะครับเอาชนะโบจาน่าโจบวานอฟสกี้สองเซตรวดเจ็ดต่อห้าและหกต่อสี่ส่วนในประเภทหญิงคู่นะครับนพวรรณเลิศชีวการกับวรัชยาวงศ์เทียงชัยก็เอาชนะนะครับคู่ของอินเครเมอร์กับคริสติน่ามาลาเดโนวิชสองเซตรวดคะแนนเจ็ดต่อหกทั้งสองเซตครับ
ครับ ครับ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับทางสมาคมมวยสากลแห่งประเทศไทยนี่ฉลองความสำเร็จของทีมมวยสากลที่ไปแข่งขันซีเกมได้มาเจ็ดเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและก็สองเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองก็ได้ไปคนละ หนึ่งแสน บาทแล้วก็พิเศษก็คือทางอภิเชษฐ์แสนสิทธิ์ซึ่งได้เหรียญทองในรุ่นหกสิบเก้ากิโลกรัมเนี่ยได้รางวัลพิเศษเพิ่มอีก สามหมื่น ด้วยเพราะว่ารอบชิงเขาเอาชนะพม่าตั้งแต่ยกแรกคือชนะน็อกเลยตวีท้องไปประมาณ
อัปเปอร์คัตนะอ่า
สองสาม ทีเองหมัดหนักมากนะครับก็เป้าหมายของทางสมาคมต่อไปก็คือต้องคว้าโควต้าไปโอลิมปิกเพิ่มอีกห้าที่นั่งนะครับส่วนสำหรับมวยหญิงเนี่ยจะคัด
นะครับ
ไปโอลิมปิกในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จีนนะครับส่วนชายนี่จะคัดกันที่คาซัคสถานในช่วงเดือนมีนาคมครับ
นะครับก็เป็นบรรยากาศชื่นมื่นเมื่อคืนนี้นะฮะ
ครับ
ทางด้านของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับร่วมกับสมาคมเปตองแห่งประเทศไทยและสหพันธ์เปตองแห่งเอเชียแถลงข่าวครับจากการแข่งขันเปตองชิงแชมป์เอเชียครั้งที่สิบห้าในวันที่
ครับ
สิบห้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ครับที่สนามเปตองพิชยนันท์จังหวัดนนทบุรีงานนี้นะครับมี สิบเจ็ด ชาติเอเชียเข้าร่วมแข่งขันเป็นรายการคัดเลือกนักกีฬาไปชิงแชมป์โลกในปี สองพันสิบสาม และนอกจากนี้นะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนั้นก็มอบเงินสนับสนุนให้กับสมาคมเปตองไปจำนวนเงิน ห้า ล้านบาทอีกด้วยครับ
ปิดท้าย Sport Today นะครับไปชมภาพชายหนุ่มคู่หนึ่งเขาซนมากเลยนะครับเหมือนกับจะแกล้งเพื่อนแต่สุดท้ายคนที่จะแกล้งเนี่ยไปพลาดนะครับเรียกว่ากรรมตามสนองครับ
ครับผม อืม
คือชายหนุ่มคู่หนึ่งนี่มีลูกบาสอยู่แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดเขาเตรียมไว้ก็คือเหมือนกับคนหน้าเนี่ยโดนทำโทษ
นะ นะ
ก็เลยจะเหยียบสเก็ตบอร์ดแต่ปรากฏว่าคนหน้าหลบ ก็เลยโดนหน้าตัวเองไป นะครับ คือจะทำโทษแต่นี่เขาหลบทันไงเลยโดนหน้าไปเลย
นิดเดียว
ถึงกับเจ็บทีเดียวเชียว นะครับ เลิกคบกันไปแล้ว
ตอนนี้นะโอ้ย
ก็น่าคบเหลือเกิน
ท่าทางก็ ถ้าชอบแกล้งกันครับขนาดนี้ก็อย่าอยู่กันนานเลย
ครับ โอ้โห แล้วลูกบาสหนักนะ
ชุดใหญ่อะนะครับ
ครับ
อ่ะนี่ก็อย่าไปลงโทษเพื่อนแบบนี้
เจ็บ เจ็บมาก
ครับเจ็บ
นะครับ
เจ็บ
เลย
นะคิดว่าถ้าไม่หลบนี่คงเขียวนะ
เป็นเพื่อนกัน ต้องหวังดีแก่กันไม่ใช่ทำอะไรแบบนี้
ครับ ใช่
ครับผม
ครับ
ไม่มีใครได้ยินคุณนัทใช่ไหมดีแล้ว
ฮะ อ๋อ
ดีแล้วที่ไม่มีใคร
ครับ
เอาเหรอไม่ไม่โอเคดีแล้วครับ
ได้ยิน ดีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ชมเข้ามาปิดท้ายข่าววันนี้นะครับด้วยจะพาคุณผู้ชมไปดูขวดยานัดจีนโบราณนะครับ
ค่ะ
ขวดนี้ขวดเล็กนิดเดียวแต่ว่าราคามหาศาลเพราะว่าผลิตเมื่อตอน สองร้อยสามสิบ ปีที่แล้วสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยของจักรพรรดิเฉียงหลงนะครับแล้วก็มีการนำขวดยานัดนี้มาทำการประมูลที่ฮ่องกง
อืม
มูลค่าสูงถึง เก้าสิบเก้า ล้านบาท
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้ คุณ
ทึ่งในทุกเมื่อวานก็